สวัสดีค่ะ ลูกน้ำนะคะ บ้านมือสอง by ไพวันค่ะ วันนี้จะพามาดูบ้านเดี่ยว2ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวค่ะ มีพื้นที่ 55 ตารางวาค่ะ บ้านอยู่หลังริมนะคะ อยู่ถนนเมนค่ะ อยู่หมู่บ้านเพชรมณฑลค่ะขึ้นเขตหนองแขม กรุงเทพมหานครค่ะ บ้านตกแต่งเสร็จ 100%แล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ